マジでジャパン。
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการ Majide Japan ญี่ปุ่นคุณก็เที่ยวได้จริง สำหรับวันนี้นะคะเป็นวันที่สองแล้วของการเดินทางทริป OKINAWA สำหรับอุ้ม เพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลย วันนี้อุ้มก็จะตะลุย OKINAWA เต็มวันเหมือนเดิม แต่ว่าจะไปที่ไหนนั้นเนี่ยอดใจรอแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยตามจดกันไปเรื่อยๆนะตอนนี้โอ้โหเห็นไหมเพื่อนๆดูดิตื่นมาแต่เช้าอากาศสดใสมากๆเลยโรงแรมอยู่ติดริมทะเลเลยเห็นไหมแต่ก่อนที่เราจะเดินทางกันนะคะอุ้มแนะนำเลยให้เพื่อนๆทานอาหารเช้าไปให้เรียบร้อยก่อนโอ้โหนี่ดูบรรยากาศของสถานที่ทานอาหารเช้าของโรงแรม เอ เจ ออนาบิรุดิติดริมทะเลขนาดนี้ไปเดี๋ยวอุ้มพาเขาไปดูกันเลยว่าเขามีอะไรให้เรากินบ้าง อืมรายอาหารเช้าที่นี่ก็เป็นแบบ standard เลยนะ มีแฮม มีขนมปัง มีไข่ ไส้กรอกอะไรมีให้ครบ เอาไข่ดีกว่า เดี๋ยวที่แรกที่อุ้มจะพาไปเนี่ยนะคะเขาชื่อว่า KAICHUDOURO มันจะเป็นถนนเส้นยาวๆเลยมีความยาวประมาณสี่กิโลเมตรกว่าๆก็คือเขาจะเป็นถนนที่เชื่อมระหว่างแผ่นดินใหญ่ใช่ไหมคะไปถึงเกาะที่ชื่อว่าเฮนสะตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะเขาก็จะชอบขับรถเที่ยวไปชมตรงแถวๆนั้นเพราะว่ามันมีวิวที่สวยงามมากเลยเดี๋ยวเราลองไปกัน เริ่มตั้ง จี พี เอส ก่อนเลย สำหรับโปรแกรมวันนี้ของเรานะคะเพื่อนๆมันไปยากหน่อยแต่ว่าไปได้เชื่ออุ้มเราต้องมีแผนที่อุ้มเตรียมเอาไว้แล้ว วันนี้นะเราจะเดินทางไปที่ตรงนี้ เห็นไหมอันนี้คือแผ่นดินที่เป็นแผ่นดินใหญ่ตรงนี้เห็นปะแล้วมันก็จะมีเป็นถนนคล้ายๆกับสะพานเชื่อมไปอีกเกาะหนึ่งที่อุ้มบอกว่าเกาะเฮนสะเห็นปะอันนี้คือเกาะเล็กๆที่เราจะไปเที่ยวกัน แล้วถนนตรงนี้ที่มันเป็นถนนสวยๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะ search คำว่าถนนอันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นจุดเล็กไป มันก็เลยอาจจะไม่มีใน จี พี เอส ฉะนั้นเนี่ยเราต้อง search เกาะใหญ่ตรงนี้เกาะใหญ่ตรงนี้มันก็จะมีหาดที่แบบโด่งดังเลยก็คือชื่อหาดว่าอีเกะบีชตรงนี้เราก็ search ตรงจุดใหญ่เลยก็คืออีเกะบีชเดี๋ยวเราลองมาดูกัน นี่ไงอันแรกเลยอีเกะบีชเห็นไหม OKINAWA ปุ๊บ ปะ การขับรถเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆตอนนี้นะกำลังเป็นเทรนด์ใหม่ที่กำลังนิยมเลยมากันแบบหลายๆคนกับเพื่อนในแก๊งนะโหนั่งรถกันไปเฮฮาสนุกสนานเมาส์มอยกันไปโหอุ้มว่าอย่างเงี้ยคุ้มกว่าแล้วก็สนุกด้วยอุ้มว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะของการที่เรามาเที่ยวกันเอง สำหรับการเดินทางในทริปนี้นะคะ อุ้มก็เลือก Toyota Prius เนี่ยเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดอุ้มคิดว่าน่าจะประหยัดน้ำมันกว่า เพราะว่าคำนวณเส้นทางแล้วเนี่ยโอ้โหอุ้มต้องเดินทางเที่ยวรอบเกาะ OKINAWA เลย น่าจะใช้ระยะทางหลายร้อยกิโลเลยอะคิดดูดิ เมื่อวานนะ เริ่มสตาร์ทจากเมืองนาฮา ขับมาถึงเมืองนี้เนี่ยระยะทางกว่า สองร้อยกิโลแล้วอะน้ำมันลดลงมาแค่ขีดเดียวเองของเพื่อนๆ อย่างนี้สบายแล้ว ถังเดียวน่าจะอยู่ อ้าวเพื่อนๆข้างหน้าเรานี่ก็คือ KAICHUDOURO แล้ว โอ้ยเขามีเล่นพวกพาราด้วยอะ จอดเลยดีกว่า ลง อือหือสวยเลยอ่ะบรรยากาศดีเลยนี่อุ้มจอดรถลงมาดูเลยนะเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะนั่งรถไฟหรือว่านั่งแท็กซี่นะมันทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกอย่างที่อุ้มบอกโอกินาว่าเนี่ยมันเป็นเกาะแล้วก็เป็นเมืองของชายทะเลฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีหาดอย่างเงี้ยให้เราเดินเล่นรอบเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะขับรถเที่ยวนะมันก็อยากจะแวะตรงไหนอยากจะจอดถ่ายรูปตรงไหนเนี่ยก็ทำได้หมดเลยโอ้โหดูดินี่ เขาเล่น kitesurf กัน เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยเลยดีกว่าตรงนั้นนี่หูยมากันเป็นแก๊งเลยอะ มาที่นี่นะคะเดือนกุมภาอากาศไม่หนาวแล้วนะก็เย็นๆสบายๆถ้าเกิดว่าใครชอบอากาศแบบไม่ร้อนมากนะเดือนนี้กำลังดีเลย เดี๋ยวเราไป KAICHUDOURO กันต่อดีกว่าเพื่อนๆนี่แวะเรื่อยเปื่อยมาหลายทีแล้วปะ ไปให้ถึงที่สักที ไปดีกว่า และข้างหน้าที่เพื่อนๆจะได้เห็นนะคะก็คือสะพาน KAICHUDOURO นั่นเองเขาบอกว่าสะพานนี้นะมีความยาวสี่กิโลเมตรกว่าๆข้ามไปถึงเกาะฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวลองเข้าไปดูตรงนี้ดีกว่าโอ้ยเห็นมีรถเขาจอดเลยแล้วก็มีเหมือนกับตรงจุดถ่ายรูปตรงนี้ด้วยแวะอีกแล้ว ไม่เป็นไร ค่อยๆไปเราไม่ต้องรีบ ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาชื่ออะไรเหมือนกันแต่เห็นเขาเขียนว่า Road Park เดี๋ยวลองดู โห ตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าเป็นแบบจุดที่เขามาถ่ายรูปสวยๆวิวหนึ่งของทางที่จะข้ามไปอีกเกาะหนึ่งตรงนั้นน่ะ ก็ดีนะไปลองถ่ายรูปดูบ้างดีกว่า อากาศดีเลยนะเนี่ยเพื่อนๆตอนที่อุ้มมานี่อุณหภูมิก็ประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า องศาแล้วก็มีแดด สบายเลย โห สวยอะ ไม่ไหวขอไปถ่ายรูปตรงนู้นกันนะเรื่องเวลาช่างมันกัน ขอแวะก่อนแป๊บนึง โหดูข้างหน้าดิ เดินควงกันอีกแล้ว ควงคนเดียวเลย โอ้ยสวยอยากถ่ายรูปอ่ะ ขอรูปหนึ่งดิได้ปะเอาตรงเดียวคนเดียวเลยนะตรงเนี้ย คนเดียวเลยเพราะมาคนเดียว โหอุ้มว่าอุ้มก็แวะไปได้เรื่อยเลยนะเนี่ยยังไม่ถึง KAICHUDOURO เลยตรงนู้นน่ะเที่ยวแวะจอดตรงนั้นจอดตรงนี้ไปเรื่อยเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็สวยดีเหมือนกันนะจุดนี้เขาก็เป็นจุดที่เขามาถ่ายรูปกันเหมือนกัน คนมองเต็มเลย ไม่สนใจพูดคนเดียวก็ได้นู่นเห็นป่ะสะพานตรงนู้นน่ะที่เรามากันแล้วเดี๋ยวเราก็จะข้ามไปถึงตรงนู้นเลยแล้วก็ไปเกาะฝั่งนู้นตรงนู้นเห็นป่ะ เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นวิวข้างทางได้ไหมอันนี้เนี่ยอุ้มข้ามจาก KAICHUDOURO มาแล้วนะอันนี้กำลังจะไปที่อิเกะหาดอิเกะซึ่งตอนนี้นะอุ้มก็ตาม จี พี เอส มาเรื่อยๆเลยเนี่ยเขาก็บอกทางมาเรื่อยๆไม่ต้องกลัวว่าจะหลงนะไปได้เดี๋ยวไปดูซิว่าหาดอีเกะเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงอีกไม่ไกลแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนอะก็ จี พี เอส เขาบอกแล้วว่าอุ้มถึงหาดแล้วอะ อืม แต่ว่ามันมีรถจอดนะเนี่ยมันก็ต้องมีทางไปดิ ลองจอดตามเขาดู โอ้โหไหนหาดไม่เห็นมีเลยแต่มีรถจอดแต่ไม่มีใครอยู่ในรถเลยอ่ะแต่ว่ามันน่าจะไปได้ดิเดี๋ยวลองเดินดูดิแต่ติด Pocket Wi-Fi นี้ด้วยดีกว่า เดี๋ยวเผื่อมีอะไรได้เรียกคนได้ ไปทางไหนดีเนี่ยอันนี้ป้ายอะไรอ่านไม่ออกเฮ้ยแต่มันเหมือนมีทางเดินไปได้เลยอะไอ้ป้ายนี้มันอาจจะเขียนว่าไปชายหาดก็ได้นะลองดูปะเร็วดิมาด้วยกันกลัวหลง กลับเถอะคงไม่มีอะไรอะ โอ้โหมันจะลึกลับขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โหเพื่อนๆเขามีป้าย warning ด้วยอ่ะคือเขาเป็นป้ายที่บอกว่าตรงนี้นะจะไม่มีเหมือนการ์ดหรือว่าเป็นพวก secure คอยดูแลเราอ่ะเราต้องดูแลตัวเองเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของ ทหารอเมริกันแล้วก็ทหารญี่ปุ่นทั้งนั้นอ่ะ แล้วเราจะไปต่อพี่ ไม่มีใครดูแลเรานะ ดูแลตัวเอง เพื่อนๆเจอทะเลแล้ว โอ้ยเขามีฝรั่งมาเดินเล่นแสดงว่ามันก็ยังปลอดภัยอยู่ใช้ได้ เออมันต้องอย่างนี้สิโอ้โหอุตส่าห์ขับหลงงงมาตั้งนานเนี่ยมาเจอหาดสวยๆแบบนี้ค่อยชื่นใจหน่อยแต่ว่าเออไอตรงนี้มันชื่ออะไรก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยแต่ไม่เป็นไร ชื่ออะไรก็ช่างมันเถอะ สวยก็แล้วกันตรงเนี้ย โอ้โห สวยๆอย่างนี้นะถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนเลยดีกว่าถ่ายไว้เยอะๆเลย โหแล้วเข้าตรงไหนแล้วเนี่ยทีนี้มองไม่เห็นทางเข้าเลย เมื่อกี้ออกมาทางไหน เฮ้ยสะดุด โอเคนะคะเพื่อนๆเสร็จจากชายหาดอันซีนมาแล้วเดี๋ยวอุ้มพาเพื่อนๆไปหาอะไรรองท้องกันก่อนดีกว่าเขาบอกว่ามาที่โอกินาวาเนี่ยนะมีอย่างหนึ่งที่ไม่ควรจะพลาดเหมือนกันที่ต้องไปลองชิมขึ้นรถมาก่อนเร็วร้อน